สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดน่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือที่เอ่อหลายคนบอกว่าเปลี่ยนชีวิตเลยนะ พลังแห่งปัจจุบันขณะ หรือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle ครับ เราจะมาลองดูกันครับว่าไอ้การกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะเนี้ยมันจะช่วยเราทุกข์น้อยลงได้จริงไหม ยังไงบ้างจากเนื้อหาที่เราได้มานะครับ คือผมว่าหลาย ๆ คนก็รู้สึกเหมือนกันนะ แบบชีวิตมันเร่งรีบรีบๆตลอด เหมือนวิ่งตามอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยทันสักทีเนาะ หนังสือเล่มนี้เขาชวนให้เราแบบ เฮ้ย หยุดก่อน ลองดูเดี๋ยวนี้สิ มันมีพลังอะไรซ่อนอยู่ ผู้เขียนเองคุณเอคาโทเลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เริ่มแบบ happy นะครับ เขาเคยทุกข์หนักเมื่อก่อน แบบความคิดในหัวมันตีกันวุ่นวายไปหมดเลย จนคืนหนึ่งเอ่อเกิดเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมา พลิกไปเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มตรงนี้เลยดีกว่าครับไอ้จุดเปลี่ยนที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าความทุกข์ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากเรื่องที่เกิด แต่มาจากความคิดเราเอง ตรงนี้มันยังไงนะครับ ขยายความหน่อยครับ
ใจค่ะ คืออันเนี้ยเป็นแก่นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ตามที่คุณโทเลอร์อธิบายเนี่ย ความทุกข์ที่เราแบกๆกันอยู่เนี่ยค่ะ บ่อยครั้งเลย ต้นตอจริง ๆ มันไม่ใช่เหตุการณ์ข้างนอกนะ แต่มันคือความคิดของเราเองเนี่ยแหละ ที่มันชอบเอ่อวนเวียนอยู่กับอดีตบ้างล่ะ ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ หรือไม่ก็พุ่งไปกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คือจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะปัจจุบันนะคะ
อ๋อ หมายความว่าตัวปัญหาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น เช่นฝนตก แต่เป็นความคิดเราที่แบบ โอ้ยทำไมต้องตกตอนนี้ หรือแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ ชัดเลยและสิ่งที่น่าสนใจมากที่คุณโทเนอร์ชี้คือ เราน่ะไม่ใช่ความคิดเหล่านั้นนะคะ เราเป็นผู้รู้หรือผู้สังเกตการความคิดต่างหาก มีภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากเลย เขาเปรียบตัวตนแท้ๆของเราเหมือนท้องฟ้ากว้างๆส่วนความคิดอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆเนี่ยก็เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ลอยไป มีทั้งเมฆสวย เมฆเทา เมฆฝนก็มี แต่ไม่ว่าเมฆจะเป็นยังไงท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่เสมอใช่ไหมคะ ไม่ได้พังไปกับเมฆเลย
อือฮึแล้วความทุกข์มันมาจากไหนครับ ถ้าเราเป็นท้องฟ้า
ปัญหามันเริ่มตอนที่เราเผลอไปยึดค่ะ ไปคว้าเอาก้อนเมฆก้อนหนึ่งมาเป็นตัวเราเอง เช่น พอมีความคิดลบๆโผล่มา หรือรู้สึกเศร้าๆขึ้นมาเนี่ย เรากระโดดเข้าไปเกาะติดเลย คิดซ้ำๆขยายความรู้สึกอินไปกับมันเต็มที่ จนลืมไปเลยว่า เอ๊ะ เราคือท้องฟ้านะ เราคือพื้นที่ว่างๆที่ให้เมฆมันผ่านไป กลายเป็นว่าเราไปเป็นเนื้อเดียวกับเมฆก้อนนั้นซะงั้น พอเราเอาตัวตนไปผูกกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนั้น ความทุกข์มันก็เลยตามมานะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอยึดปุ๊บมันก็พาเราหลุดจากปัจจุบันไปเลย ซึ่งในเนื้อหามีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ pain body หรือร่างกายแห่งความเจ็บปวด อันนี้ฟังดูแบบเป็นศัพท์เฉพาะของคุณโทเลเลย มันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ Pain Body นี่เป็นแนวคิดสำคัญเลยที่ช่วยอธิบายว่าทำไมทำไมบางทีเราถึงทุกข์เรื่องเดิมซ้ำหรือแบบปรี๊ดแตกกับเรื่องเล็กนิดเดียว คุณโทเลอร์อธิบายว่ามันคือเหมือนสนามพลังงานลบ ที่มันสะสมอยู่ในตัวเราค่ะ จากความเจ็บปวดทางอารมณ์ในอดีตที่เราอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ปล่อยวางจริง ๆ เหมือนตะกอนอารมณ์เก่าๆ ที่มันตกค้างอยู่ข้างใน แล้วประเด็นคือ pain body เนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ เฉยๆนะคะ มันมีลักษณะคล้ายๆ สิ่งมีชีวิตทางพลังงานเลยล่ะ ที่มันต้องการอาหาร ซึ่งอาหารของมันก็คืออารมณ์ลบๆ ประเภทเดียวกันกับที่สร้างมันขึ้นมานั่นแหละค่ะ พอมีอะไรมาสะกิดนิดหน่อยนะ มันจะตื่นขึ้นมาเลย แล้วมันจะพยายามสร้างสถานการณ์ หรือบิดเบือนการรับรู้ของเราเพื่อให้เราผลิตอารมณ์ลบเพิ่มขึ้นอีก มันจะได้กินแล้วก็มีแรงอยู่ต่อเติบโตไปเรื่อยๆ
โห ฟังดูเหมือนมีเอ่อเหมือนมีตัวอะไรมาสิงอยู่ในตัวเราเลยนะครับ คอยหาเรื่องให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสียตลอดเวลาเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เอ้ย ตอนนี้ Pain Body กำลังทำงานอยู่ แล้วจะมีวิธีจัดการมันไหมครับ
สัญญาณที่ค่อนข้างชัดนะคะคือเวลาที่เรามีปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่มันรุนแรง แบบโอเวอร์ไปกว่าเหตุการณ์จริงมากๆ เช่น เรื่องเล็กน้อยมาก แต่เราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย หรือจมอยู่กับความเศร้าแบบไม่มีสาเหตุชัดเจน หรือชอบขุดเรื่องเก่าๆมาทะเลาะซ้ำๆเนี่ย คุณโทเล่บอกว่าตอนนั้นแหละเหมือนเราถูก pain body เข้าควบคุมชั่วคราว ส่วนวิธีรับมือนะคะ จริง ๆ คุณโทเล่ให้แนวทางไว้ชัดเจน ไม่ซับซ้อนเลย แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนหน่อยค่ะ หลักๆ มี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง. รู้ทัน awareness แค่ตระหนักรู้ให้ได้ก่อนว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกถึงพลังงานของ pain body นะ การเห็นมันคือจุดเริ่มต้นของการแยกตัวออกจากมันแล้วค่ะ แค่เห็นมันเฉยๆ สอง. คือไม่ต่อต้านแล้วก็ไม่ไหลตาม non resistance and non identification คือไม่ต้องไปสู้รบตบตีกับมัน ไม่ต้องพยายามไปกดข่มมัน เพราะยิ่งสู้มันยิ่งมีแรง แล้วก็อย่าปล่อยใจไหลตามอารมณ์ที่มันสร้างขึ้นมาด้วย เพราะนั่นก็เหมือนเราป้อนอาหารให้มัน วิธีที่ดีที่สุดคือแค่เฝ้าดูมันเฉยๆค่ะ รับรู้ความรู้สึกหรือความคิดที่มันก่อขึ้นมา แต่ไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ตัดสิน ไม่ขยายความ พอมันไม่ได้รับพลังงานจากเราไม่ได้รับความสนใจแบบนั้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆ อ่อนแรงลงไปเองค่ะ และ สาม ค่ะ ใช้ปัจจุบันขณะเป็นสมอ อันนี้สำคัญมาก คือเมื่อรู้ตัวว่ากำลังจะถูกมันครอบงำเนี่ย ให้รีบดึงสติกลับมาที่ประสาทสัมผัสในปัจจุบันทันทีเลย เช่น รู้สึกถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้นอยู่ ฟังเสียงรอบๆตัว สัมผัสอะไรสักอย่าง การทำแบบนี้มันช่วยดึงเราออกจากวังวนความคิดของมัน กลับมาที่พื้นที่ปลอดภัยในปัจจุบันได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ต้องไปสู้ แค่รู้ทัน แล้วก็ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความรู้สึกที่พื้น ลมหายใจ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายไปเอง โห น่าสนใจมากเลยครับ แสดงว่าการเป็นผู้สังเกตการณ์นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ทีนี้การที่เราถูกดึงไปอดีตด้วย pain body หรือไปกังวลอนาคตเนี่ย มันเชื่อมกับอีกเรื่องในเนื้อหาไหมครับ เรื่องการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด ที่ว่าคนเราชอบใช้ชีวิตเหมือนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าทั้ง pain body ที่ลากเราไปอดีต แล้วก็ความกังวลที่ดึงเราไปอนาคตเนี่ย มันล้วนแต่ทำให้เราหลุดออกจากปัจจุบันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วสภาวะที่คุณโทเล่เลยเรียกว่าการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด endless waiting เนี่ย มันก็คือผลของการที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันนี่แหละค่ะ ลองสังเกตดูสิคะ เรามักจะชอบตั้งเงื่อนไขความสุขหรือความสบายใจของเราไว้ในอนาคตเสมอเลย แบบรอให้เรียนจบก่อนเดี๋ยวค่อยสบาย รอให้ได้งานนี้ก่อน รอให้มีเงินเก็บเท่านี้ก่อน รอเจอคนที่ใช่ก่อนแล้วจะมีความสุข รอวันหยุดสุดสัปดาห์ รอให้ลูกโตกว่านี้ รอเกษียณ ชีวิตมันกลายเป็นการรอคอยสิ่งถัดไปอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ
เหมือนกับว่าความสุขจริง ๆ มันอยู่ที่ป้ายหน้าตลอดเลย ไม่เคยอยู่ที่ป้ายปัจจุบันที่เรายืนอยู่เลย ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป๊ะเลย แล้วพอเราไปถึงป้ายหน้าที่เราเคยรอคอยแล้วจริง ๆ นะ เราก็มักจะมองหาป้ายต่อไปอีกอยู่ดี มันกลายเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้น เพราะเราไปเชื่อว่าความสมบูรณ์ความสุข มันอยู่ที่นั่นหรือเมื่อนั้น ไม่ใช่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ที่เราอยู่ คุณโทลี่เรียกสิ่งนี้ว่ามันเกิดจากมายาของเวลาเชิงจิตใจนะคะ เพราะในความเป็นจริง ชีวิตมันไม่ได้เกิดในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือรอเราอยู่ในอนาคตที่ยังไม่มาถึง ชีวิตจริง ๆ แท้ๆเนี่ยมันคลี่คลายอยู่ณปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นเลยค่ะ ทุกวินาที ทุกลมหายใจที่เราหายใจอยู่เนี่ยแหละ
มีตัวอย่างง่ายๆไหมครับ ที่ทำให้เห็นภาพไอ้มายาของเวลาเชิงจิตใจนี่ชัดๆหน่อยครับ
การรอคิวซื้อของ หรือรอรถเมล์ปกติเราจะทำไงคะ หงุดหงิด กระสับกระส่าย ใจก็ลอยไปคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงคิว เมื่อไหร่รถจะมา ซึ่งนั่นคือการใช้พลังงานไปกับการต่อต้านปัจจุบัน แล้วก็จมอยู่กับความคิดถึงอนาคตใช่ไหมคะ แต่คุณโทเล่แนะนำว่า ลองเปลี่ยนใหม่สิ ลองอยู่กับการรอนั้นจริง ๆ ดู หายใจลึกๆ รู้สึกถึงร่างกายที่ยืนอยู่ ฟังเสียงรอบข้าง สังเกตผู้คนสิ่งต่างๆ ตรงหน้า การรอคอยที่เคยน่าเบื่อมากๆ เนี่ย อาจจะกลายเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกสติ ฝึกอยู่กับปัจจุบันที่มันสงบขึ้นมาได้เฉยเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราขยายภาพนี้ให้ใหญ่ขึ้น การรอคอยที่ไม่สิ้นสุดก็คือ การที่เราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสความพอใจ หรือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มันอาจจะมีอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ เพราะมัวแต่ชะเง้อมองหาจากอนาคต แต่ถ้าเราฝึกที่จะเปิดรับและอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ความสุขมันก็ไม่ต้องรอคอยค่ะ มันปรากฏขึ้นได้ในขณะนี้เลย
เออ จริงด้วยนะครับ พอคิดแบบนี้ การรอคอยมันก็เป็นโอกาสได้เหมือนกัน และแนวคิดเรื่องนาฬิกาที่ไม่มีเข็มที่พูดถึงในเนื้อหาล่ะครับ มันเข้ามาช่วยให้เราหลุดพ้นจากเวลาเชิงจิตใจนี้ยังไงครับ
ค่ะ นาฬิกาที่ไม่มีเข็มเป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ ที่ช่วยให้เราแยกแยะเวลา สอง แบบ แบบแรกคือเวลาตามนาฬิกา clock time อันนี้คือเวลาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ เพื่อนัดหมายวางแผนจัดตาราง อันนี้จำเป็นมีประโยชน์ไม่ได้ผิดอะไร แต่เวลาอีกแบบที่มักจะสร้างปัญหาให้เราคือเวลาเชิงจิตใจ psychological time ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้แหละค่ะ คือการที่จิตเรามันหมกมุ่น วนเวียนอยู่กับอดีต เช่นเสียดายรู้สึกผิดโหยหา หรือไม่ก็พะวงอยู่กับอนาคต คาดหวัง กลัว กังวล เวลาชนิดนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเครียดทำให้เราเป็นทุกข์ นาฬิกาที่ไม่มีเข็มก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสภาวะที่เราเป็นอิสระจากเวลาเชิงจิตใจอันนี้ เหลือเพียงแค่ปัจจุบันขณะที่มันบริสุทธิ์เป็นความเป็นอยู่ being ที่ไม่ได้ถูกกดดันด้วยเข็มนาฬิกา หรือความคิดถึงเมื่อวานหรือพรุ่งนี้ มันคือการกลับมาสัมผัสชีวิตในมิติที่มันลึกกว่าเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาค่ะ
หมายความว่าช่วงเวลาที่เรามีความสุขจริง ๆ หรือรู้สึกเต็มจริง ๆ มักจะเป็นตอนที่เราลืมเรื่องเวลาไปเลย อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลองนึกถึงตอนที่เราทำอะไรเพลินๆสิคะ เช่น ฟังเพลงที่ชอบมากๆ แล้วอินไปกับมันเลย หรือเล่นกับเด็กๆ หรือสัตว์เลี้ยงอย่างสนุกสนานเต็มที่ ลืมโลกรอบข้างไปเลย หรือทำงานศิลปะ หรือแม้แต่เดินเล่นในสวนแล้วปล่อยใจดื่มด่ำกับธรรมชาติรอบตัว ตอนนั้นเราไม่ได้คิดหรอกว่า เอ๊ะ กี่โมงแล้ว หรือเดี๋ยวจะต้องทำอะไรต่อ หรือเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ เราอยู่ตรงนั้นณขณะนั้นอย่างสมบูรณ์เลย แล้วความรู้สึกดีๆ มันก็เกิดขึ้นตรงนั้นเอง เนี่ยแหละค่ะ คือสภาวะที่นาฬิกาไม่มีเข็มมันทำงานอยู่ มันคือการตระหนักว่าชีวิตที่แท้จริงเนี่ยเราสัมผัสได้ผ่านการอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามเวลา
ครับครับ แต่ทีนี้การเน้นปัจจุบันขณะมาก ๆ แบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราห้ามคิดถึงอดีตเพื่อเรียนรู้บทเรียน หรือห้ามวางแผนอนาคตเลยใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นแบบนั้นมันจะใช้ชีวิตจริงลำบากไปหน่อยไหมครับ
โอ้คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ถามขึ้นมา คุณโทเล่ไม่ได้บอกให้เราเลิกใช้ความคิดเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตเลยนะคะ การเรียนรู้จากอดีต การวางแผนสำหรับอนาคต มันเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ในชีวิตเลยค่ะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราต้องใช้มันอย่างมีสติ คือรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังคิดถึงอดีตหรืออนาคต เพื่อวัตถุประสงค์อะไร และเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ต้องรู้จักวางความคิดนั้นลง แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะเสมอ ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดมันลากเราไปอยู่ในอดีตหรืออนาคตตลอดเวลาจนลืมปัจจุบันไปเลย เพราะว่าการกระทำการตัดสินใจ การใช้ชีวิตจริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นได้แค่ในตอนนี้เท่านั้นแหละค่ะ
โอเค ชัดเจนเลยครับ คือใช้เมื่อจำเป็น ใช้เสร็จก็กลับมาบ้าน คือกลับมาที่ปัจจุบัน แต่มีอีกนิดนึงครับ เรื่องการยอมรับปัจจุบันขณะเนี่ย ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันมันแย่จริงๆแหละครับ เช่น เราป่วยอยู่ หรือเจอเรื่องไม่ดีมากๆ การยอมรับมันจะไม่กลายเป็นการยอมแพ้หรือครับ หรือทำให้เราไม่พยายามแก้ไขหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่การบอกว่า โอเค ฉันชอบสถานการณ์แย่ๆ นี้ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือการหยุดต่อต้านความเป็นจริงภายในใจ หยุดต่อต้านความคิดที่ว่าไม่นะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ยอมรับแค่ว่า โอเค ขณะนี้สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ตามทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะการต่อต้านสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วในขณะนั้นเนี่ย มันสร้างความขัดแย้ง ความทุกข์ซ้อนขึ้นมาในใจเราเองทำให้เราเสียพลังงานไปเปล่าๆ กับการปฏิเสธความจริงที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเรายอมรับก่อนว่า โอเค นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะ แม้จะไม่ชอบ มันจะเกิดความสงบภายในขึ้นมาก่อนค่ะ ความต้านทานในใจมันลดลง และจากจุดที่สงบลงตรงนี้เอง เราถึงจะมีสติ มีพลัง แล้วก็มองเห็นช่องทางในการรับมือ แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การยอมรับจึงไม่ใช่การหยุดนิ่งนะคะ แต่มันเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุดเลย สู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจากข้างในค่ะ มีเทคนิคง่ายๆที่คุณโทเล่แนะนำให้ใช้บ่อยๆ เลยนะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกไม่สบายใจ กังวลหรือความคิดมันฟุ้งซ่านมากๆ เนี่ย ให้ลองหยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยว่า ในวินาทีนี้ ตอนนี้เลยนะ มีอะไรผิดพลาดจริง ๆ เกิดขึ้นตรงหน้าฉันหรือเปล่า บ่อยครั้งเลยค่ะ เราจะพบว่าในขณะนั้นจริง ๆ ทุกอย่างอาจจะยังโอเคอยู่ หรือไม่ได้เลวร้ายเท่าที่ความคิดเรามันปรุงแต่งไปไกลเลย ความทุกข์ส่วนใหญ่มันมักจะมาจากเรื่องในหัว ไม่ใช่เรื่องตรงหน้าณขณะนั้นจริง ๆ
โอ้เป็นวิธีดึงสติกลับมาสู่ความเป็นจริงที่ทรงพลังมากเลยครับ ตอนนี้มีอะไรผิดพลาดจริงๆไหม สรุปแล้วนะครับ จากที่เราได้คุยกันเจาะลึกเนื้อหาของพลังแห่งปัจจุบันขณะกันวันนี้ แก่นสำคัญมันดูเหมือนจะอยู่ที่ว่า พลังในการลดทอนความทุกข์ต่างๆ เนี่ย มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันคือการฝึกฝนที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาเป็นผู้สังเกตการความคิดและอารมณ์ โดยเฉพาะเจ้าพลังงานลบสะสมอย่าง pain body เนี่ย โดยไม่กระโดดเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การฝึกที่จะตื่นอยู่ในปัจจุบันขณะ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ เลย และก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ดิฉันก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ ถ้าชีวิตมันเกิดขึ้นและมีอยู่จริงเพียงแค่ณปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นจริง ๆ ลองพิจารณาดูสิคะว่า มีแง่มุมเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างในขณะนี้ของเรา ที่เราอาจจะมองข้ามไปอยู่เสมอเลย เพราะมัวแต่วิ่งไล่ตามภาพความสุขในอนาคต บางทีนะคะ กุญแจดอกเล็ก ๆ สู่ความสงบ หรือความรู้สึกเติมเต็มที่เราตามหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดธรรมดาธรรมดาของปัจจุบันขณะที่เราไม่เคยสังเกตเห็นมันเลยก็ได้นะคะ